การสอบไล่ปลายภาคการศึกษาที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจัดการสอบไล่ปลายภาคการศึกษาที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งสองรูปแบบ คือมีทั้งสนามสอบและสอบออนไลน์ การสอบปลายภาคจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สำหรับนักศึกษาที่เลือกแผนการศึกษากหนึ่ง ซึ่งหมายถึงการจัดการศึกษารูปแบบเดิมที่ใช้การสอบไล่ปลายภาค ส่วนการประเมินผลการเรียนรู้ตั้งแต่หน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่สิบห้า สำหรับแผนกสอง จัดการศึกษาโดยใช้การสอบกลางภาค ประเมินผลการเรียนรู้หน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่เจ็ด และสอบไล่ปลายภาค หน่วยที่แปดถึงหน่วยที่สิบห้า การสอบไล่ปลายภาคจะมีนักศึกษาที่ลงแผนกหนึ่งและกสองจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนชุด การสอบไล่ปลายภาควันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาแผนกหนึ่ง แผนกสองเข้าสอบออนไลน์ รวมนักศึกษาเข้าสอบออนไลน์ทั้งหมดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบ คนชุด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เข้าสอบออนไลน์ร้อยละ แปดสิบ
การสอบครั้งนี้ฮะ มีการสร้างประวัติศาสตร์สำหรับ มหาวิทยาลัยของเราหลายประการนะครับ ประการแรกก็คือการสอบประจำภาคหรือเรียกว่าสอบใหญ่ เป็นมหกรรมการสอบนั้น เป็นการสอบ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีทั้งสนามสอบและก็สอบออนไลน์ ประการที่สองก็คือ การสอบออนไลน์ครั้งนี้ เป็นครั้งแรกที่มีการสอบ ทั้งกหนึ่งและก็กสองก็คือสองแผนการศึกษา ประการที่สามก็คือ การสอบออนไลน์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ทางบุคลากรของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช อย่างน้อยที่สุดก็คือสามหน่วยงานร่วมกันรับผิดชอบเองอันประกอบไปด้วย สำนักทะเบียนและวัดผล สำนักคอมพิวเตอร์และก็สำนักเทคโนโลยีการศึกษาและก็บุคลากรของ มหาวิทยาลัยภายใต้การสนับสนุนของ เอ็ม เอฟ เอ ซี กับ แคท นะครับ กสธ.การสื่อสารแห่งประเทศไทย ในแต่ละวันนั้นจะมีนักศึกษาเข้าสอบประมาณ เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ชุดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นประวัติการณ์ที่ มีนักศึกษาเข้าสอบเป็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง การที่มีนักศึกษาเข้าสอบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนั้น โดยนัยยะก็ เราก็จะคิดไปว่า จะมีนักศึกษาที่สอบผ่านมากขึ้นจำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาซึ่งตามประวัติศาสตร์ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ปีของมหาวิทยาลัยมีผู้สำเร็จการศึกษาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมากขึ้นด้วยนะครับ
ส่วนการติดปัญหาที่พบนะคะ ก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมที่เราเคยเจอกัน ก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตนนะคะ แต่เราพบว่ารอบนี้เป็นรอบที่น้อยกว่ารอบแรกๆที่ผ่านมา คงเป็นเพราะว่านักศึกษาเนี่ยเริ่มมีทักษะมากขึ้นนะคะ ระบบก็ค่อนข้างที่จะรองรับการทำงานของการสอบออนไลน์ของมหาวิทยาลัยค่ะ ในการทำข้อสอบอัตนัย ในการส่งกระดาษคำตอบนะคะ นักศึกษาควรจะกำหนดเวลาไว้ให้ตัวเองนะคะ ถ้าไม่มีทักษะเลยเนี่ยอย่างน้อย สามสิบ นาทีก่อนเวลาหมดเวลาทำข้อสอบนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ขอแนะนำว่าให้เริ่มทำข้อสอบอัตนัยก่อนทำข้อสอบปรนัยค่ะ
ถือว่าระบบเนี่ย มีคุณภาพนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น เนื่องจากว่าจำนวนนักศึกษาที่เข้ามานะครับทั้งรอบคาบเช้าและคาบบ่ายเนี่ยนะครับมีจำนวนมาก ถึง สามพัน สามพัน เกือบ สี่พัน คนนะครับแล้วระบบเราเนี่ยใช้งานไม่มี การขัดข้องนะครับไม่ไม่มีเรื่องของการหยุดการขัดข้องที่เกิดขึ้นเลยนะครับสามารถให้บริการได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในการดำเนินการครั้งนี้ ซึ่งมหาลัยได้ดำเนินการเองนะครับ ในเรื่องของการจัดห้องสอบนะครับ ทางสำนักคอมพิวเตอร์และศูนย์ e-learning ที่ดำเนินการจัดห้องสอบและกรรมการคุมสอบขึ้นระบบนะครับ และส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในส่วนของสำนักทะเบียนและวัดผลนะครับ ที่ดำเนินการนำข้อสอบขึ้น local นะครับ และก็ดำเนินการนำข้อสอบขึ้นระบบคลาวด์นะครับ ที่ดำเนินการสอบ ทั้งสามสำนักได้วางแผนการดำเนินงานนะครับ กิจกรรมครั้งนี้
ถามว่าการสอบออนไลน์นั้นมหาวิทยาลัยคิดอย่างไรนะมหาวิทยาลัยกำลังประมวลวิเคราะห์ในหลายรูปแบบนะทั้งตั้งแต่เรื่อง ประสิทธิผลในการทำข้อสอบของนักศึกษาเปรียบเทียบกันระหว่างสอบออนไลน์ กับสอบสนามสอบนี่ สัมฤทธิผลเป็นอย่างไรนะครับ ศึกษากันว่าการสอบออนไลน์นั้นค่าใช้จ่ายทั้งตัวนักศึกษาเองทั้งในส่วนของมหาวิทยาลัยเปรียบเทียบกับการจัดการสอบทั้งสนามสอบนั้นอะไรจะดีกว่ากันมหาวิทยาลัยจะนำประสบการณ์ในการสอบออนไลน์ซึ่งเราสอบมาแล้ว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่นะครับเอามาพิจารณาวิเคราะห์แล้วก็ศึกษาเชิงสัมผัส รวมทั้งเปรียบเทียบกับการศึกษาสนามสอบเราก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักศึกษาให้กับประชากรของมสธ.ต่อไปนะครับ
เปิดความรู้ดูที่นี่ สร้างสรรค์สิ่งดีสถานีมสธ
นักศึกษาสามารถติดตามรับชมรายการเพื่อการศึกษา รายการสอนเสริมในชุดวิชาต่างๆ ได้ทางสถานี STOU Channel